นี่แหละ โจทย์นาตาลเขาก็มีชุดวัฒนธรรมของเขา แต่ละภาคแต่ละพื้นที่ก็มีไม่เหมือนกันหรอก นี่แหละ วันศุกร์เขาก็ใส่ชุดนี้แหละเนี่ย
ยิ้มอีหยัง
นะแก้วนะเปาโอเคเดี๋ยวเปาก็จะได้ใส่เหมือนพี่แก้วแล้ว เย้ไปลูก
เอ๊ะไฟเปิด
หว่านข้าวเสร็จแล้วมาก็เปาเปาไม่ได้ร้องไห้เลย กิซซี่ก็มาป้อนข้าวต้มเปาเปาโอ้แซ่บไหมลูกไหมแซ่บไหมลูก ลูกไปกรุงเทพไหมลูก
ไม่ไป
เออ <laughs> จัดใจไปลูกจัดไปเดี๋ยวตุ๋ยพาไปโรงเรียนนะลูกเอ้ย
ไปโรงเรียน
ตุ๋ยจะพาไปโรงเรียน
เอ๊ะขอโทษขอโทษปู้ยเบิด
โรงเรียนอันเดียวกันนั่นแหละโรงเรียนเทศบาลนาดีกับโรงเรียนเทศบาลนาทันเนี่ยมันอยู่บ้านหมู่คนละหมู่
ลืม
มันอยู่ทุกหมู่บ้านเฉยๆเขาให้มีทุกหมู่บ้านสะดวกสบาย
ว่าอีนางกินเบิดแล้ว
เด็กนักเรียนไม่ได้เยอะนะลูกนะเอาอีกลูกเอาชัดเจนนะลูกลูกจะไปกรุงเทพไหมลูกลูกจะไปกรุงเทพไหมเอาอีกครั้งหนึ่ง
อ้ามปุ้ย
ลูกจะไปกรุงเทพไหมลูกไม่ไป <laughs> โอเคคลิปนี้เผยแพร่ได้
อร่อยมากย่าน้อยอยาก
ตุ้ยจะคั่วไข่กินนะวะเนี่ยคั่วไข่ด้วยว่ะ
ย่าน้อยก็อยากนำเล่น
ย่าน้อยก็อยากนำ
ถ่ายกล้องเหมือนตัวเองแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ถ่ายกล้องตัวเอง
เออเออ
<laughs>
นั่นนั่นนั่นเอฟเลยนั่น
ถ่ายลูกถ่ายถ่ายถ่าย
แน่อาปากกว้างๆเลื่อนอาปากน้ำเข่ากับเบิดพอดีอาปากเป็นพีน้ำตึงเบิดพอดีเต็มช้อนเก่งเถอะวะ
ครับตรงนี้มันติดตมครับ
Holy moly moly moly.
มันเลยตียากหน่อยนะครับท่านผู้สอนก็พยายามตีนะครับเพราะว่าเม็ดข้าวมันจะนี่นะครับนี่นะครับตมตมนะครับตรงนี้ครับจะมีเม็ดเข่าเลื่อนเนี่ยจะมีเม็ดเข่าเลื่อนโอ้มันก็บ่รูดไปเบิดบ่วะเอาไปบ้านใช่ไหมกันนะคิด
ก็พ่อบ้านเขาบ่เคยเฮ็ดไว้
โอ้นี่จะกระจายไปทางใดเดี๋ยวเว้ย
จะกระจายกับขามก็ได้ตัวสารแล้วก็ใช้น้ำร่องเดียวนี่
เอาบืดบืดใส่รถ
นี่ไหนบ้านเบิด
เบิดแล้ว
บ้านใส่นาสินี่เหลือมา
เหรอ
เดี๋ยว
No one knows, no way off, you can let it go.
ว่าให้สิใช้สิ่งก่อน มาไถให้ว่าให้มันต่ำ
How could it be so real?
นั่นลงมาจากหน่อย
How would I ever make you see what you mean to me?
บอกได้กันเนาะ
Will you ever know the way I feel?
คน ยื่นกันอยู่ เออสิ
Things
มือไถจะออกไปน้ำเบิดน่ะมื้อ
you did. Remember those moments. Will our stars align again? To be with you, I can't pretend. Wishing time will never
จากงาจากบาทด้วย
end.
โอ้คนรู้อยู่ว่าให้
No one knows the way I feel, can't let it go.
ได้เด้
How could it be so real? How would I ever make you see what you mean to me?
เดี๋ยว ตัวนี้คือใบเร็วแต่ว่ามัน หว่านเขาแล้ว แต่สิงกรมาตีให้ ไอ้ลือไถให้แต่สิงกรสิมาตีให้ มาส่งกัน การว่าจ้าจ้าไล่นี่ท่านโอโนโนจัดการ หลังวาน จะมาวันอาทิตย์นี่อาทิตย์จันทร์ อังคาร ศอกครึ่งสองให้กำหนดจะใส่เข่า ประมาณศอกครึ่ง